ต่อมานะครับพอขึ้นชั้นปีที่ 4 แล้วเนี่ยครับวิชาแลบของเราก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับก็คือวิชา ธนาคารเลือด2นะครับอันนี้เป็นของเทอม1นะเราก็จะมีกฎหมายวิชาชีพนะครับเสรี1เสรี2นะครับเลือกเสรีนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี การควบคุมคุณภาพห้องปฏิบัติการเครื่องมือทางการแพทย์ กฎหมายวิชาชีพอะไรประมาณนี้ครับมีให้เราเรียน ก็รวมถึง ถ้าอย่างถ้าเป็นภาคนิมีภาคนิพนธ์ด้วยนะครับภาคนิพนธ์คือวิจัยของเรานั่นเอง นะครับก็จะมีให้เรียนในเทอมนี้ นะครับ พอขึ้นปี 4 เทอม 2 เราก็จะออกฝึกงานนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลที่เราจะฝึกงานเนี่ยก็มีหลายโรงพยาบาลเนาะแล้วแต่ว่าในปีนั้นๆเนี่ย เราจะได้โรงพยาบาลไหนบ้างที่เขาจะรับเรานะครับแต่อาจารย์ก็ให้เราเสนอนะว่าอยากไปฝึกที่ไหนนะครับอย่างปีนี้นะครับก็มีคนเสนอไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมอุดรโรงพยาบาลศูนย์อุดรโรงพยาบาลปากช่องนานาโรงพยาบาลบัวใหญ่โรงพยาบาลอนันทมหิดลนะครับค่ายอนันทมหิดลโรงพยาบาลค่ายสุรนารี นะครับ โรงพยาบาลปัวจังหวัดน่านนะครับก็มีไปหลายเสนอ นะครับแล้วก็มีอีกโรงพยาบาลอื่นก็เสนอไปนะแต่ไปจริงๆก็มี 7-8 ที่ที่กล่าวมาเนี่ยครับยกเว้นโรงพยาบาลปัวที่ไม่ได้ไปแล้วอย่างเงี้ยครับ เวลาไปก็อาจจะต้อง แล้วแต่อาจารย์จะเลือกให้เราแล้วแต่ว่าเราจะไปโดนที่ไหนแต่ส่วนมากก็ได้ไปกับเพื่อนเรายกเว้นบางคนที่อาจจะคลาดเคลื่อนหน่อยอย่างเงี้ยครับ รวมถึงก็จะมีการฝึกงานภายในเหมือนกันนะครับก่อนจะออกไปฝึกที่โรงพยาบาลของจริงนะครับที่คณะก็จะจัดฝึกงานภายในให้ก่อนนะครับฝึก1เดือนนะครับก็จะฝึกแบ่งเป็น station นั้นๆนั้นๆเนี่ยครับ station ละ7วัน6วันประมาณนี้ครับ พอฝึกข้างในเสร็จก็จะมีการสอบด้วยนะครับ ฝึกงานภายในมันก็จะไม่เหมือนการเรียนแลบแล้วมันจะเหมือนการฝึกงานจริงๆแต่บังเอิญว่าเราฝึกที่วิทยาลัยเราฝึกที่คณะของเรานะครับโรงพยาบาลที่เราจะไปฝึกงานได้เนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับมันจะต้องเป็นโรงพยาบาลที่มีครบทุกสาขาของเทคนิคการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นโลหิตวิทยาจุลทรรศนศาสตร์นะครับจุลชีววิทยาเคมีคลินิกภูมิคุ้มกันวิทยาธนาคารเลือดอย่างเงี้ยครับจะต้องมีครบถ้าไม่ครบมันก็ไม่ผ่านไปตามเกณฑ์ของสภาวิชาชีพ นั่นแหละครับหลังจากที่เราฝึกงานเสร็จเนาะเราก็จะกลับมานำเสนองานนะครับแล้วก็อ่านหนังสือนะครับเตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพต่อไปก็คร่าวๆการเรียน 1-4 ปีของเทคนิคการแพทย์ก็จะประมาณนี้นะครับ